ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูเหรียญหลวงพ่อกัณหาวัดป่าสะแกปี สองห้าหนึ่งสอง นะครับ รุ่นแรกหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ปลุกเสกให้ถึงสองวาระเลยนะครับ อย่างแรกนะครับหยิบเหรียญขึ้นมานะครับเหรียญจะค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับเหรียญจะบางนะครับ ต่อมานะครับพื้นผิวเหรียญนะครับจะเป็นเส้นสายฝนวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ค่อนข้างที่จะคมชัดเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมานะครับมาดูที่หน้าหลวงพ่อนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อจะคมชัดมากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ในตาหลวงพ่อเม็ดตาจะกลมเด้งขึ้นมาเลยนะครับผม ต่อมานะครับตัวหนังสือนะครับจะเป็นแท่งนะครับ เพราะว่าเป็นการแกะสดนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูที่บริเวณไข่ปลานะครับ จะเป็นเม็ดเรียงกันสวยงามนะครับ จากนั้นนะครับมาพิจารณาด้านหลังเหรียญนะครับ จะเป็นหลังยันห้านะครับ เขียนว่าที่ระลึกในการผูกพัทธสีมาวัดป่าสะแกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตรงกลางนะครับจะเขียนว่า เก้าถึงสิบห้า มีนาคม สองห้าหนึ่งสอง นะครับ จากนั้นนะครับมาพิจารณาตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าป่านะฮะหางปอปลาจะมีเส้นแตกขึ้นไปคมๆนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงคำว่าแกนะครับ หัวกอไก่นะครับ จะมีเส้นขนแมวบางๆนะครับ ไปหาหางเลขสองนะครับ ต่อมานะครับการพิจารณาหูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะต้องปิ้นด้านหลังแบบนี้เท่านั้นนะครับผม ต่อมานะครับการพิจารณาตัวตัดนะครับ ตัวตัดจะเป็นการตัดทีเดียวนะครับ จะเป็นการตัดแบบนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเห็นร่องรอยบาร์โค้ดบางๆนะครับ เกิดจากฟันของตัวตัดนะครับ
ดูพระแท้สไตล์ฟิล์มบางใหญ่ครับผม